มีแต่ผู้ปกครองเด็กเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เอาเด็กออกจากโรงพยาบาลได้ แล้วคุณแม่ก็อยากให้น้องแพรวพักผ่อนอยู่ต่อ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มุมมิม โทร1300
ค่ะ
พี่ฝนคะเดี๋ยวพี่ฝนเนี่ยไปแจ้งให้พ่อเด็กเขาเข้าใจด้วยแล้วก็อย่าลืมโทร standby เจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
แจ้งอะไรกันครับ แค่จะเอาลูกออกจากโรงพยาบาล ไปหาที่พักโล่งๆ ไม่อุดอู้เนี่ย มันเป็นปัญหายังไงล่ะครับ ใช่ไหมคุณ บอกเขาไปสิ
ใส่แมวน่ารักน่ารักนะครับ ใส่แมวน่ารักดี
มันเป็นปัญหาแน่ค่ะ เพราะว่าในระหว่างการผ่าตัดน้องเนี่ย หมอพบหลักฐานหลายอย่างที่บ่งชี้ว่าน้องอาจจะถูกทำร้ายร่างกาย แล้วตอนนี้ แม่แท้ๆของน้อง ก็ยินยอมแล้วนะคะที่จะให้มีการสอบสวน
อะไรนะครับ ถูกทำร้ายร่างกายเหรอ ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย จะกลายเป็นว่า หมอ กำลังจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องของครอบครัวอื่นเขานะครับ และที่สำคัญเนี่ย มันใช่หน้าที่หมอแล้วครับ
ถึงมันจะไม่ที่หมอ
หมอทำหน้าที่ของหมอเต็มที่แล้วค่ะ แต่หลังจากนี้ไป จะเป็นหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ทำตามสามัญสำนึก ว่าเด็กตัวเท่านี้ไม่ควรที่จะต้องมาโดนอะไรแบบนี้ แล้วถ้าคุณพ่อถามหาหลักฐานแล้วก็ นี่ค่ะ